เอ้ชุติมาโต้ทันควันหลังเกิดดราม่าพี่เลี้ยงนางงามเท้าเอววีนตัดสินแบบไม่โปร่งใส กลายเป็นดราม่าร้อนขึ้นมาทันทีสำหรับเวทีนางงามการประกวด MiniUniverse ที่หนึ่งในนั้นมีนางงามรุ่นพี่อย่างเอ้ชุติมาเป็นกรรมการแต่กลับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นหาว่าเธอตัดสินไม่เป็นธรรมงานนี้เอ้ชุติมาได้โพสต์คลิปลงทาง TikTok พร้อมระบุข้อความว่าฝากถึงพี่เลี้ยงบางคนนะคะซึ่งจากคลิปที่มีการชี้แจงว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่ยอมรับว่าน้องๆสวยทุกคนเลยตัดสินกันยากมากพี่ตัดสินจากคำตอบของเด็กน้องทุกคนตอบดีหมดนะทุกคนที่จะมาประกวดที่นี่ต้องเตรียมความพร้อมมาเหมือนกันหมดแต่พี่ได้ถามคำถามเลียวกับน้องคนนี้แล้วน้องกลับตอบคำถามของพี่ได้ถ้าคนที่หนูไม่ชอบขึ้นได้รับตำแหน่งหนูจะตอบว่าอย่างไรโดยน้องคนนี้เนี่ยตอบออกมาจากใจเขาว่ามันคือการเสียสละถ้าเพื่อนได้ก็ยินดีเราไปฟังคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
แป๊บนะคะดนตรีหยุดแป๊บนึงอ่ะ ทำหน่อยลูกทำหน่อยนะคะขออนุญาตเรียนนะคะเรียนพี่เลี้ยงเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ความเห็นอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าสวยทุกคนพี่ก็ตัดสินใจกันยากเพราะว่า ต่างคนต่างเอาฟังสิคะฟังก่อนฟังก่อนฟังให้จบนะลูกนะคุณแม่มาอธิบายให้ฟังสวยแล้วก็เก่งจริงๆค่ะแต่การตัดสินใจก็คือ ทุกคนนะแต่ละคนก็คือเลือกกันเองส่วนอย่างพี่เนี่ยสมมติว่าถ้าเลือกเนี่ยค่ะคำตอบสุดท้ายแล้วนะคะคำตอบคือการตัดสินของการได้นางงาม น้องทุกคนตอบดีหมด แต่เอาฟังฟัง เดี๋ยวสิพูดถึงทุกคนของทีมหนูสิคะทีมหนูตอบดีหมดแต่ฟังก่อนค่ะ คนที่มาประกวดที่นี่ทุกคนต้องเตรียมคำตอบเกี่ยวกับเรื่องเจพาร์คถูกไหมคะว่าเจพาร์คมีอะไรถ่ายที่ไหนมุมไหนดีอาหารอร่อยทุกคนต้องตอบได้เหมือนพี่ไปประกวดที่ไหนพี่ต้องรู้สถานที่นั้นความขวัญคืออะไรประเทศจังหวัดก็มีอะไรโลโก้คืออะไรพี่ต้องรู้ แต่คำถามที่เรียวที่สุดมีอยู่คำถามหนึ่งซึ่งพี่ก็ไม่นึกว่าน้องจะตอบได้อันนี้เรื่องจริง เขาถามว่าถ้าคนที่หนูไม่ชอบ ขึ้นได้รับตำแหน่งหนูจะตอบว่ายังไง แล้วเด็กคนนี้ตอบจากเรียวคือตอบจากใจเขานะเป็นเรียวจริงๆเอาหนูต้องฟังสิลูกมันก็ต้องฟังกันสิคะ ไม่แต่อันอื่นนะตอบดีทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย การเป็นพี่เลี้ยงต้องเข้าใจสิลูกเด็กหนูสวยเด็กหนูตอบดีแต่ว่าน้องจากเรียวที่คำตอบเขาที่เขาบอกว่าไม่ได้เตรียมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาตอบได้ว่าเป็นการเสียสละก็คือเพื่อนๆได้รับเขาก็ยินดีด้วย จริงๆก็เหมือนอย่างตรงนี้ค่ะแม่ก็อยากจะบอกว่าถ้าน้องคนนี้ได้รับลูกๆหนูก็ต้องยินดีด้วยค่ะนะคะนี่คือคำตอบไม่ทราบว่าใครจะคิดยังไงแต่นี่คือคำตอบจากใจแม่ จากใจเอ๊ะจริงๆน้องหนูสวยทุกคนจริงๆค่ะยอมรับว่าเด็กเด็กของน้องๆเขาสวยทุกคนและความสามารถเยอะแต่เผอิญว่ามันเฉือนกันนิดเดียวลูกนะคะ ก็เข้าใจตรงกันคือต้องมาชี้แจงไม่อยากให้มีปัญหาจริงๆนะคะถามว่าสวยไหมสวยมากสวยจะเลือกไม่ถูกเลยจริงๆค่ะแต่ว่ามันเหลือคำตอบอย่าทำกริยาอย่างนั้นคุณลูกอย่าทำกริยาอย่างนั้นนะลูกคุณแม่ต้องการเรื่องจริงค่ะ ก็แคร์นะคะถึงได้ขึ้นมาตอบให้อย่าทำกริยาอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่แบบว่ามีปัญหาก็จะเกิดจากพี่เลี้ยงซะส่วนใหญ่นะคะดังนั้นคุณแม่ ก็แล้วแต่จะคิดละกันโอเคค่ะก็มามอบตำแหน่งกันนะคะโอเคก็ได้อธิบายแล้วค่ะสบายใจ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
งานนี้นะคะพี่เอเนี่ยได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองด้วยว่าคือแบบนี้นะคะทุกคนงานนี้เป็นการประกวดเวทีเด็ก MiniUniverse พี่เอกับกรรมการอีก 6 คนตัดสินเป็นเอกฉันท์ให้น้องที่สวมมงกุฎได้ที่หนึ่งน้องอีกคนได้รองอีกอันนึงค่ะบอกว่าคนดูตบมือเชียร์แม่ทั้งงานว่าแม่พูดเรื่องจริงเจอแบบนี้ก็ไม่อยากเป็นกรรมการแล้วงานนี้ไม่มีเส้นไม่มีสายทุกอย่างได้มาจากการตัดสินเป็นเอกฉันท์ค่ะอีกอันเนี่ยบอกว่าพี่เลี้ยงเขาก็เท้าสะเอวว่าอะไรไม่ตะโกนโหวกเวกโวยวายเสียงดังแม่พยายามอธิบายให้ฟังด้วยความใจเย็นด้วยเหตุผลพี่เลี้ยงแบบนี้ก็คือพ่อแม่รังแกฉันอีกอันนึงเนี่ยบอกว่าพี่เลี้ยงบางคนคือสะท้อนให้เห็นว่าจะเป็นพ่อแม่ก็คือพ่อแม่รังแกฉันนั่นเองค่ะอีกอันสุดท้ายเนี่ยเธอได้บอกว่าสงสารน้องที่ได้ตำแหน่งมากค่ะหน้าจ่อยเลยน้องงงทำตัวไม่ถูกน้องที่ได้ตำแหน่งตกใจมากค่ะน้องที่ได้ตำแหน่งสวยและตอบดีกรรมการหรือลงมติเอกฉันท์ค่ะงานนี้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายหลากหลายเลยทีเดียวค่ะอาทิเช่นพี่เลี้ยงนางงามชอบหวังเกินว่าเด็กตัวเองจะได้เด็กตัวเองสวยกว่าคนอื่นจนลืมว่านางงามคนอื่นก็สวยมีดีเช่นกันสาวเอเนี่ยเลยได้ตอบกลับว่าพี่เลี้ยงบางคนคือสะท้อนให้เห็นว่าจะเป็นพ่อแม่ก็คือพ่อแม่รังแกฉันนั่นเองค่ะอีกเม้นต์นึงเนี่ยบอกว่าพี่เอดูผู้ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเย็นมากค่ะส่วนพี่เลี้ยงหวังมากเกินไปจนลืมว่าคนอื่นเขามีดีกว่าพี่เอเนี่ยก็เลยตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าพี่อธิบายด้วยเหตุผลค่ะพี่เลี้ยงเขาก็ไม่ฟังเหนื่อยใจมากงานนี้อีกอันนึงเนี่ยบอกว่าพี่เอมีสติมากๆจริงๆพี่เอไม่ต้องออกตรงให้ฝั่งนั้นมาพูดจาใส่แบบนี้ก็ได้แต่ด้วยความที่มีวุฒิภาวะเป็นคนตรงและจริงใจไม่โมโห ไปตามอารมณ์ของพี่สาวเอเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่างานนี้พี่เอพยายามอธิบายด้วยเหตุผลแล้วพี่เลี้ยงเขาไม่ฟังจะได้ให้เด็กตัวเองชนะอย่างเดียวเหนื่อยใจค่ะเป็นต้นงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นดราม่านางงามอีกหนึ่งดราม่าเลยทีเดียวค่ะเรื่องของพี่เลี้ยงไม่พอใจกับคะแนนผลที่กรรมการนั้นได้โหวตหรือได้ลงคะแนนเป็นมติเป็นเอกฉันท์แล้วพี่เลี้ยงเนี่ยถึงกับไม่พอใจแล้วมาเท้าสะเอวโวยวายด่าทอต่อหน้ากรรมการกลางเวทีเลยทีเดียวค่ะแล้วก็อย่างที่พี่เอบอกนั่นเองนะคะงานนี้ไม่มีเส้นไม่มีสายคณะกรรมการเนี่ยลงคะแนนเป็นมติเป็นเอกฉันท์นั่นเองค่ะและต้องบอกว่างานนี้เนี่ยพี่เอเนี่ยใจเย็นมากๆวิธีการพูดใช้ด้วยหลักการและเหตุผลมาประกอบเพื่ออธิบายให้พี่เลี้ยงนางงามเนี่ยได้เข้าใจตรงกันค่ะแต่พี่เลี้ยงนางงามเนี่ยถึงกับไม่พอใจและไม่เข้าใจ แล้วยังโวยวายว่าไม่โปร่งใสอย่างแน่นอนค่ะยังไงทางเพจมาดามเม้าท์นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ